ใหม่ Hive Ultra Protect Face and Body Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
พี เอ บวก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 
ทดสอบประสิทธิภาพการปกป้องจากแสงแดดด้วย Smart Sun ยู วี Indicator ซึ่งสีที่แสดงมีความหมายดังนี้
สีเหลือง ก่อนใช้หรือผลิตภัณฑ์ที่ทายังสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้
สีเบจควรทาผลิตภัณฑ์กันแดดเพิ่ม สีชมพูควรหลีกเลี่ยงจากแสงแดด ทาผลิตภัณฑ์ลงบน Smart Sun ยู วี Indicator นำ Smart Sun ยู วี Indicator วางกลางแสงแดด สังเกตได้ชัดว่า Smart Sun ยู วี Indicator ที่ทาด้วย Hive Ultra Protect Face and Body Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
พี เอ บวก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  หลังวางกลางแสงแดดเป็นเวลานาน ไม่เปลี่ยนเป็นสีเบจหรือสีชมพู
ทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำ ทาผลิตภัณฑ์ลงบนผิว ฉีดน้ำลงบนผิวที่ทาผลิตภัณฑ์กันแดด สังเกตได้ชัดว่า ข้างที่ทา Hive Ultra Protect Face and Body Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
พี เอ บวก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 
ไม่ทิ้งคราบและไม่ไหลเยิ้ม
ทดสอบความเบาบางของเนื้อผลิตภัณฑ์
ทาผลิตภัณฑ์กันแดดลงบนผิว โรยกลีบกุหลาบลงบนผิวที่ทาผลิตภัณฑ์กันแดด สังเกตได้ชัดว่า ข้างที่ทา Hive Ultra Protect Face and Body Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
พี เอ บวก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 
เหลือกลีบกุหลาบติดเพียงเล็กน้อย
ทดสอบประสิทธิภาพควบคุมความมัน
ทาผลิตภัณฑ์กันแดดลงบนผิว นำซับมันซับบนผิวที่ทาผลิตภัณฑ์กันแดด สังเกตได้ชัดว่า ข้างที่ทา Hive Ultra Protect Face and Body Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
พี เอ บวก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 
มีความมันติดบนกระดาษซับมันเพียงเล็กน้อย เพราะผิวดูสุขภาพดีเริ่มต้นที่การปกป้องผิวอย่างมีประสิทธิภาพ